ปฏิรูปการศึกษาทั่วประเทศ จัดแบ่งเขตพื้นที่การศึกษา รวมดวงใจเขตสี่เป็นน้องพี่ตามตำนานเราสืบสานการวิชาให้ก้าวไกล การตลาดยิ่งใหญ่นั้นเป็นหลัก แรงยิ่งนักคุณหารการศึกษา ศิรัตนาเป็นทีมงานรวมกันสานการวิชาเป็นยาลักษณ์นุนนำพาความรุ่งเรือง ร่วมมือกันสรรสร้างปฏิรูป ร่วมมือกันเสริมสร้างเพื่อเด็กไทย รวมดวงใจร่วมเดินไปสร้างเด็กไทยให้มีปัญญาเป็นพวงประชาของสังคมโลกสู่ทุกคนเดือน
กับผม ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จตุรมิตรเกมครั้งที่สาม ขอขอบคุณ
ยิ่งใหญ่นั้นเป็นหลัก แรงยิ่งนักคุณหารการศึกษา ที่รัตนาเป็นทีมงานรวมกันสร้างการวิชาเป็นจลัก
ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า จะ ขณะนี้นะครับเป็นขบวนที่หนึ่งนะครับในสายที่หนึ่งนำโดยกลุ่มโรงเรียนเมืองจันทร์ในเรื่องของนโยบายตรงกีฬาสีต่างๆนะครับนะครับและตามมาด้วยขบวนไทย และทางเหลืองในกีฬาปีเลยนะครับ และก็ตามมาด้วยธงชาตินะครับ ของนักเรียนในกลุ่มโรงเรียนเบญจลักษ์นะครับธงชาติที่กำลังเดินเข้าสู่สนามนะครับสวยงามมากนะครับนักเรียนก็กำลังโบกสะบัดนิ้วลงอย่าง
งามเจ้างามพักพริมยามยิ้มแย้ม งามไมตรีแต่งแต้มใจสุขสม งามถ้อยคำงามดำริงามพิรม งามน้ำจิตมิตรนิยม สวยเขมรเยอลาว เฉลิมรัฐฉัตรชัยไอสวรรค์ เฉลิมขวัญภูบดินทร์ปิ่นเกสีถวัลย์ราช เถลิงชนแปดสิบสี่ปี น้อมภักดีถวายองค์พระทรงชัย ขอถวายชัยมงคลกุศลสวัสดิ์ เจริญพระชนเพ็ญพิพัฒน์นิรัตติใส เจริญเกียรติแซ่ซ้องก้องเกริกไกร เจริญชัยถวายพระองค์ทรงพระเจริญ